อิ่มละ โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มกล่อง กันนะครับว่า เราจะได้ปืนดีๆอะไรมาใช้มั่งครับ ขอกินแป๊บซี่แป๊บ ชื่นใจ ก็จะสุ่มกล่องนะผมขอซื้อตัวละครผมก่อนนะครับ ว่าตัวนี้ตัวละครผม มันโอ้โหส่วนผมต้องมีการหลุดกันแน่นอนเลย ต้องมีการหลุดแน่นอน มาละไม่หลุดนะ ผมขอซื้อตัวละครกันนะครับผมอย่างแรกผมจะซื้อนะครับ ผมจะซื้อตัวละครนะครับ ตัวอย่างละ1วันผมไม่ได้มาเล่นนาน ซื้อตัวนี้ก่อน แล้วก็ตัวนี้ สับไวผมหมดแล้วนะครับผมซื้อสับไวด้วย แล้วก็ตัวละครผมใช้ซองก็ต้องเป็นหัวกระสุน Hollow Point แล้วก็หน้ากากก็จะเป็น มีหน้ากากอะไรใหม่ๆมั้งปะ ไม่มีนะไหนดูหน้ากากดินิวมีไหมมีอะไรไหมไม่มี หน้ากากผมจะเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคมาเราจะมาสุ่มกันเลย นี่นะครับผม gold gacha นะครับผมเขาเรียกว่ากล่องทองนะครับมา จะซื้อเหลือ900กว่าบาทเนี่ยแหละซื้อ ซื้อ ยกเลิกกูไม่เปิดซื้อ ยืนยันยกเลิก ซื้อ ยืนยัน ยกเลิก ซื้อ ยืนยัน ยกเลิก ซื้อ ยืนยัน ยกเลิกนะเก็บไว้ประมาณ 1,500 ก่อน มีทั้งหมด6ชิ้นนะครับผมของผมมีอยู่6ชิ้น เราจะมาสุ่มกันนะครับผมมา สูตรการเปิดกล่องกาชาผมนะครับคือกดเข้าไป1ครั้งกดยกเลิก อาวุธ ถือ ลูกซอง2อันนี้เนี่ย นี้อันนี้อันนี้ ประมาณ10ครั้งนะครับผม หรือทำเลย10ครั้งก็ได้ครับ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ถือสไน เอ้ยกด ใช้ แล้วก็ซ่อม M1887 โอเคถือปืนอันนี้ ถือ OA แล้วก็ถือลูกซองอีกครั้งกลับไปเปิดไอเทม อียะ โอ้โห เปิดตั้งนาน ได้ อะไรรู้ไหม ดูนี่ <laughs> เอามาทำไมวะ นะครับผมเปิดอีกครั้งหนึ่งครับ M887 Go 1 day นะครับผมอะไรอีก แล้วก็ ไบซันนะครับผมไบซัน อะไร M887 Go โอ้ย15 day โคตรล็อกเลยเท่ ครับผม เชเทค M200G 1 day นะครับผมกล่องสุดท้าย โฮดาเกเดฟรา ฟาร์มาสโอ้โห thank you บอกตรงว่าเอ้ยนี่ผมซื้อมาตอนไหนวะ เฮ้อไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยผมไม่ได้ซื้อมานะครับผมสิ่งที่ผมได้มานะครับผมได้ FAMAS G2 Commando G มา1กระบอกนะครับ แล้วก็เอ้ยปืนอักได้มายังไงวะไม่ได้ซื้อนะพี่กระสุนก็ไม่ได้ซื้อนะ เฮ้ยมาได้ไงช่างแม่งนะครับแล้วก็ M1887 Gold 1นะครับผม1อัน1เอ้ย16วันนะครับแล้วก็เนี่ยครับ PP 19 ไบสัน G นะครับผม แล้วก็ SG 5007G อีก1วันเอ้ย3วันสิ จะบีบแต่รักหนาไอเวนแล้วก็ สิ่งสุดท้ายที่ผมได้มาคือ CheyTac M200G หรือ Gold 1วันนะครับ อ๋อ งวงอ รู้สึกดีบอกไม่ถูก แล้วก็ซื้อกระสุนไวนะครับผม เดี๋ยวตังมาซื้อกระสุนไว โอเคนะครับผมก็ M887G ก็เปิดใช้เลยนะครับผมถ้าเป็นสายซองผมก็เล่นปืน G ปืนกลอยู่แล้วนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาเปิดกล่องโง่ๆโชว์แบบได้ปืนอะไรมั่งนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ